เอ่อเมื่อกี้นี้ ถ่ายทำจากมือถือแล้วเนี่ย ไอ้ แฟลชของมือถือเนี่ยมันร้อนมันแห้ง <laughs> ก็เสียวๆเลยเปลี่ยนมาใช้เทคโนโลยีอย่างอื่นแทน โอเคครับ <coughs> Z นะครับมากกว่าเท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด เนี่ยเดี๋ยวจะมาวาดรูปต่อ ก็วาดโค้งปกติขึ้นมาวาดแกนราบวาดโค้ง วาดแกนสมมาตรใส่เลขศูนย์แสดงความสมมาตรเขียนค่า z นะครับแล้วก็ หนึ่งจุดหกเจ็ด จะอยู่ทางด้านขวาของเลขศูนย์ นะครับเราก็ต่อขึ้นไป มันก็เป็นมากกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมหัวลูกศรก็ชี้ทางขวา นะครับก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่เนี่ยมันก็จะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งก็เอา ศูนย์จุดห้า ตั้งแล้วก็ลบ เปิดตาราง หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ โอเคครับ ถึงไหนกันละ อ่ะ เอาค่า เอาตารางมาเปิด หนึ่งจุดหกเจ็ด ก็อยู่ล่างๆหน่อย นะครับอ่านี้ หนึ่งจุดหก อ่ะวงสีส้มแหละ เจ็ดนะจุดศูนย์เจ็ดนี่ก็คือเจ็ด ติ๊กถูกนะอ่ะมาตัดกันที่เรื่องนี้ ศูนย์จุดสี่ห้าสองห้า ศูนย์จุดสี่ห้าสองห้า กับก็เอาเครื่องคิดเลขมากดก็ ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดสี่ห้าสองห้า ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่เจ็ดห้า ศูนย์จุดศูนย์สี่เจ็ดห้า ครับผมก็เป็นคำตอบ